นี่อยู่นี่เขาว่ามีพญานาคตัวว่ามีบ่ ฮะ <laughs> ยานพญานาคดิ <laughs> เห็นบ่ยังไปได้เลย สวยๆถ่ายรูปกันเลยนะจ๊ะ แต่ตอนนี้
สวัสดีทุกคน Kook on Tour กลับมาอีกแล้วครับ ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์ ทุกๆคนก็จะนึกถึงเขาค้อภูทับเบิกเป็นส่วนมาก แต่มองให้ลึกไปอีกเพชรบูรณ์นั้นก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายครับ ที่เป็น unseen รอให้ทุกๆท่านมาค้นพบมาเห็นด้วยตัวเอง อย่างเช่นวันนี้ที่ผมจะพาไป นั่นก็คือเลยดั้นลานหินมหัศจรรย์แห่งเพชรบูรณ์ครับที่มีความสวยงามคล้ายคลึงกับ 3,000 โบกที่จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับการเดินทางไปเลยดั้นนั้น ก็สามารถเดินทางโดยใช้ทางหลวงครับหมายเลข 2216 สายกกกระท้อนห้วยสนามทรายนั่นเอง แต่ถ้าใครจะมาเที่ยวภูทับเบิกแล้วก็มาเส้นทางเดียวครับกับเส้นทางที่จะไปขึ้นภูทับเบิกนั่นเอง ตรงนี้เป็นสามแยกข้างหน้าครับเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าไปยังภูทับเบิก แต่เราจะขับตรงไปครับ เพื่อไปใช้ทางหลวงหมายเลข 2216 สายกกกระทองห้วยสนามทรายนั่นเองครับ สังเกตง่ายๆครับ ทางเข้าจะอยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 58 ถึง 59 หรือเปิด GPS มาเลยครับ รับรองครับมาถึงแน่นอนครับสำหรับเลยดัน สำหรับลานหินเลยดันนั่นก็ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยกระโปกครับหมู่ 6 ตำบลหลักด่าน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับ ติดกับลำน้ำเลย
เหล่านี้เราก็จอดรถตรงนี้นะครับ เราก็จะมาลงมาถึงแล้วครับ ตรงนี้ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ มาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วครับเนินหินมหัศจรรย์ ตรงนี้ครับ เรียกว่า เลยดัน ไหนถึงเรียบร้อยนะจ๊ะ ไปเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไร ด้านล่างเลยครับ ก็เป็นหิน เป็นจังใดเป็นจังใดเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่งครับเป็นจังใดเนาะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว อ๋อ ไปถ่ายรูปตรงใดเนาะ ไปเบิ่งเอาเด้อ โอ้ตรงนี้ก็มีน้ำอยู่ นี่นะครับโอ้ ไม่รู้กี่ร้อยล้านปีแล้วกว่าจะ กัดมาได้ขนาดนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ช่องโจเจเว หินก็น้ำก็กัดเซาะ เป็นร่องเป็นรูปเป็นร่องเป็นรูพรุนไปหมดเชียวครับ นี่นะ โอ้ น้ำมันกัดเซาะรูเนาะ มันดันมันดันมันโดนเขาเรียกว่า เลยดันเลยดัน นี่จะเป็นรูปต่างๆเป็นรูไปลงไป อ๋อ โอ้ซอกนี้ไงที่เขาถ่ายรูปกันตรงนี้เนี่ย ซอกนี้เลยซอกนี้เลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะเจ๊ เดี๋ยวขอเดินดูสำรวจก่อน น่าจะเป็นร่องนี้แหละครับที่เขาถ่ายรูปกันสวยๆ อ๋อ แก้ว คล้ายๆกับนี่อันนี้เป็นรูกลมๆไปเลย กรู โอ้นึกว่าโอ้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วแก ไม่มีคนเลยวันนี้ ยอด วัดนี่ปะเจ้าจำวัดอยู่นี่ปะ ข้างบนปะ เจ้าคนเลยปะเนี่ย เจ้าเป็นคนเลยปะเนี่ย
บ่เลย
คนใด
เกิดอยู่กรุงเทพ
โอ้คนกรุงเทพจะมาย่างอยู่นี่เนาะ
คนกรุงเทพบวชเขาไม่อยู่กรุงเทพหรอก
แม่นปะ
เขาบวช
ไอ้มันคือเอิญนะนี่หัวหน้า
คนที่อยู่กรุงเทพ
เขาคือเลี้ยงเลยดันเลยดันนะจะรู้ปะ
เขามาเปลี่ยนชื่อใหม่
แต่ก่อนชื่ออย่างครับ
น้ำดัน
น้ำดัน
น้ำมันดัน
อ๋อน้ำมันดันขึ้นน้ำมันเลยดัน โอ้ น้ำมันดันขึ้นมาท่านโอ้มันดันขึ้นหูมาบ่ครับ โอ้ น้ำมันดันขึ้นหูมาครับประมาณนั้นครับโอ้ตรงนี้นี่เอง จัดไปจัดไปครับ มีมุมถ่ายรูปเขา ลงไปทางไหนล่ะมัน ปึ๊บ อ๋อ ก็จะเป็นฮูเวิง นี่ตรงนี้จะเป็นเวิงถ่ายรูปไปเข้าไปถ่ายรูปกัน ลงได้บ่ล่ะ ได้สิ ตรงนี้ก็ ที่ยากลำบากเนี่ย
สำหรับลานหินเลยดั้นนี้ครับก็จะเป็น ลักษณะแบบลานหินทรายขนาดใหญ่ครับขวางลำน้ำไว้ คล้ายกับสะพานหินไว้สำหรับข้ามแม่น้ำครับ บริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยหลุมบ่อขนาดใหญ่เล็กตื้น ว่ากันไปครับมีลักษณะเหมือนหลุมขนมครกผมว่านะกลมๆบ้าง เป็นวงรีบ้างก็ว่ากันไป ซึ่งก็เกิดจากการกัดเซาะของสายน้ำครับนับร้อยปีครับผม การกัดเซาะก็จะมีหลายรูปแบบครับถ้าดูก็จะมีแบบวงกลมวงรีแบบเสาหินแบบสะพานหินและกัดเซาะแบบด้านข้างครับก็นับเป็นความแปลกพิสดารสวยงามของธรรมชาติที่สรรสร้างขึ้นมาครับ เราก็หามุมถ่ายรูปเอาตามใจชอบเลยจ้า การวางตัวของชั้นหินทรายครับก็จะเป็นการวางชั้นหินครับหันเข้าหาทางด้านต้นน้ำครับน้ำที่ไหล
มีหินขึ้นมา
มาครับตามหินเกิดการมุดตัวลงใต้พื้นผิวดินครับ
นี่ น้ำไม่ได้ไหลนะครับน้ำมันดันพุดพุดพุดมาดันมา
หรือชั้นหิน แล้วไหลไปยังจุดที่ต่ำกว่าที่ไกลออกไปปลายต้นน้ำทำให้เหมือนว่า
โอ้ มีรูเป็นปล่องเต็มไปหมดเลย
น้ำนั้นหายไปไหนครับที่จริงมัน
โอ้สวยแถวนี้
มุดลงใต้ดินไปครับใต้หินไป
เอาเขาจำ
จึงเป็นที่มาของชื่อครับเลยดั้นนั่นเองครับผมใครจะมาครับก็ให้มาเที่ยวช่วงเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาครับเพราะว่าลานหินจะโผล่พ้นน้ำมาให้เห็นชัดเจนครับก็เลือกหาจุดถ่ายรูปเอาตามใจชอบเลยครับผมก็ขอสำรวจรอบๆก่อนละกันครับ
เจือ นี่ก็จะเป็นลาน นี่โอ้ถ้าหน้าน้ำมาก็จะ เต็มพื้นที่เลยนะจ๊ะ เออทำไมเป็นวงกลม น้ำกัดเซาะเป็นวงกลม นี่เป็นชั้นแล้วตรงนี้ โอ้ย เป็นหลุมอีกแล้ว เต็มลานเลยจ้า โอ้โห ข้างล่างครับ ไม่ได้มาแน่ ผักหวานดิได้บ่
เอาไม่ได้หรอก
พอแกงหมดละ
โอ้
โอ้ในผักหวาน
มากหวาน
มากดิ
มาก
โอ้ได้น่าเคยเห็นนะ
โอ้
โอ้
ติดเก่งแซ่บจังขอซื้อไปเก่งเลย
เคยไปแกงนะโอ้บ่เคยกินเลย บ่เคยกินผักหวานนะกินแต่ใบมันนะมากมันมากมันหวานดิ โอ้บ่เคยกินนะมากผักหวานเนี่ยนะ มาจากได้กันบักละ หลักด้านดิ โอ้มีปลากระป๋องเหรอวะกินข้าวไงยัง ข้าวสวยดิ เคยมาจากครั้งแล้วนะ
10 ครั้งแล้วครับมา
10 ครั้งแล้วดิ
3 ครั้งแล้วครับ
มึงได้งามสุดมึงได้ที่เขาถ่ายรูปกันงามๆอ่ะ ฮะมึงได้งาม
ตรงนี้นะครับต้องการตรงนี้
อันที่เป็นรูเป็นลืบลงไปนะ
โอ้รู้ป่ะ นี่ไง
เออ
ตรงนี้
มึงนี่บ่
แล้วพวกคุณตรงนี้นะ
มึงได้
ไม่ได้หาไป
ไปเบิ่งดิ มึงได้
นี่นะต้องการลูกลง ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินค่ะ
ข้าวเช้าบ่ได้กิน มื้อสวยบ่ได้กิน มากินงาคาบเดียวเลยปะ ไอ้ครับเดียวก็อิ่มดิ เออ ดิเคยลงไปแล้วบ่ ลงไปบ่ได้ดิ
ข้าสั่นหนึ่งเดือนสู้
เฮ้ยลงไปได้เอาดงโดดข้ามดิ บ่ได้ข้ามเลยบ่ เด้ยบ่ยังหลอกลองเบิ่ง เอาเฮ้ย <laughs> เห็นบ่ยังไปได้เลย เออ <laughs> เห็นบ่ล่ะ เอาเราไว้พูดสุดท้ายไว้เฮ้ยเดี๋ยว บาย สวยสุดยอดครับตรงนี้ ลงไหน หรือว่าลงไปได้ตัวเอ้า โอ้ลืมนี่ป่ะ นี่อยู่นี่เขาว่ามีพญานาคตัวว่ามีป่ะ ฮะ <laughs> ยานพญานาคดิ ไปแล้วเว้ย ตรงนี้นะครับ เลยดันเลยดัน ใครมาก็ต้องมาช่วงนี้แหละครับ มีนาเมษาพฤษภาตรงนี้นะครับ น้ำแห้งเราก็จะเห็น รูปร่างหินแปลกประหลาด ตรงนี้ก็เป็นมุมที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ ลงไปหามุมสวยๆถ่ายรูปกันเลยนะจ๊ะ แต่ตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าร้อน จะกลับแล้วนะจ๊ะ ดูตรงนี้ก็ สวยสวยนี่ใครมาถ่ายรูปนี่แจ๋วเลยครับ บุ้มกลับแล้ววู้ เลยดัน ลานหินมหัศจรรย์บ้าน ห้วยกระโปง ตำบลหลักด่านอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ อย่าลืม มานะจ๊ะ สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ใครมาก็ ต้องแวะโอ้มันสวย ถ่ายรูปนี่แจ๋วเลย
ใครที่มาเพชรบูรณ์ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่เลยดันนะครับลานหินมหัศจรรย์ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชม